สวัสดีจ้า พบกับช่องเต็งตองชาแนลจ้า เบิ่งมาเบิ่งผลงานค่ะ ดอกไม้ ต้นไม้จัดไว้อย่างสวยงาม ต้นไม้กำลังงาม มาให้เบิ่ง เบิ่ง เละหมด เละหมด นี่ นี่ เละหมด หักหมด เนี่ย เนี่ย มุ่น มุ่นหมด เนี่ย มุ่นหมดเลย เนี่ย พุ้น หัก ยอดงามๆ ปล่อยหักหมดเลย มันยังขึ้นมาอีก นี่ บักตัวป่วน นี่ นี่ บักเข็ด บักเข็ด นี่ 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 เห็นบ่ บ่มัน นี่ บักนี่ล่ะ มันเล่นเมื่อคืน มุ่นหมด ต้นไม้บานขยับ มุ่นไปหมด บักมัน มานี่ มานี่เลย ออกมานี่เลยมัน เร็ว ไม่เร็วบ่ นั่น นั่น มึงหนามบ่ หนามปักบ่ เออ นั่งดีๆ มึงบ่นี่ ต้นไม้พังหมดแล้วนี่ โอ้ย ต้นงามๆ เสียใบจะขึ้นอยู่มั้ง เสียใบขึ้นอยู่ดอก เดี๋ยววันนี้เราไปปลูกอยู่บ้านอีก ง่ายๆ เสียใบ มันหักต้นไม้แม่ ทีหลังอย่าไปเข้าไป เข้าไปบ่ ใจบ่ ฮะ บอกฟังบ่ ที่เว้านี่สนใจบ่ ฮะ ต้นไม้มันหักมันพัง เข้าใจบ่ นั่งดีๆ นั่งลง โอ้ย เว้ายากได๋ ปล่อยวัดเด้เนาะ ปล่อยวัดบ่ พุ้น อิหยังมานั่น นั่น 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 เสียงหยังมา เอ้า เอ้า เอาเสียงหยังบัด เอ้า บ่ต้องมาเลย บ่ต้องเก็ด บ่ต้องสะเก็ด ความดื้อมึงน่ะ เบิ่งพุ้น โอ้ย ต้นไม้หักหมด กำลังงามๆ พังไปจะ พังไปยับตา พุ้น หักหมดเลย ต้น ยอดนี่ นี่ละ ยอดนี่ละหักไปเมื่อกี้ เบิ่งต้นช้อนเงิน ต้นช้อนเงินก็แพงๆ เบิด ไป ไป เอา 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 เอารถมาเลย เอา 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 ไปแล้ว ไปแล้ว หนีแล้ว หนีแล้ว ไว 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 หนีแล้ว รถมา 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 เร็ว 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 เข้าบ้าน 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 ไปเลย รถขยะเหยียบ เหยียบ เหยียบ ไปเลย ไปเลย ขยะเหยียบเลย เอา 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 ขยะมา เห็นบ่ หูหลูบเลย เห็นบ่ นั่นเสียงหยัง หึ เสียงหยัง คลิปนี้แค่นี้แล้วจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเต็งตองชาแนลนะจ้า คนดื้อ เอา เดี๋ยวคุณ อยากฮู้เรื่องชาวบ้าน หมานี่หมาฮู้เรื่องบ้าน เบิ่ง หมาอยากฮู้เรื่องชาวบ้าน คุณ ส่องเบิ่ง เอา เอา ส่องเบิ่ง เอารถหยัง สั่นอีกต่างหากเด้ เอา เขาเฮ็ดหยังกัน ฮะ เฮ็ดหยังกัน เนี่ย เอา เอาเบิ่ง เอาเบิ่ง หมา หมา เนี่ย บ่ฮู้ว่าหมาจะมาเห่าไอ้โจรหรือว่ามาสอนลูก รู้เรื่องชาวบ้าน เอ้า อยากฮู้เรื่องชาวบ้านพุ้นน่ะ เอา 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 ไปเด้อ ไปเด้อ คักบ่บาด หลบบ่นี่ อยู่บ่นี่ อยู่บ่ เออ เป็นจั่งใด เออ ย้านบ่บาดนี่ สั่นบ่ อย่ากล้าก็กลัว อย่ากล้าก็กลัวได้เดี๋ยวนี้ ไป ย้านก็ย้าน เอา เอา เข้ามาบ้านติล่ะ ไปหลบอยู่รถแล้ว เข้ามาพี้ ม่อน ม่อน ไปแล้วบาดนี้ ไปแล้ว เข้ามา เข้ามา เข้ามาบ้านเร็วๆ ม่อน รถขยะ เร็วๆ นั่น เข้ามานี่ เข้ามาบ้าน กูไปหลีอยู่ใต้ท้องรถย้าน อุ้ย อยู่ใต้ท้องรถ มานี่ มานี่ ม่อน แล้ว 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 ม่อน มานี่ โอ้ย ไปอยู่ใต้ท้องรถพุ้นบาดย้าน แทนที่จะเข้าบ้าน มานี่แล้ว มาแล้ว มาหาแม่แล้ว แล้ว ม่อน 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 มานี่แล้ว แล้ว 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 เข้าบ้านเฮา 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 ไป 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 มา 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 มาเร็ว เร็ว เร็ว เข้าบ้านเฮา เข้าบ้านเฮา เอา ปิดประตู ปิดประตู เข้าบ้านเฮา เร็ว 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 ย่านแล่นม่วนอยู่บาดนี้ โอ้ย ย้านรถขยะ เอา ไป ไปทางรถละ เอา เป็นหยัง เขาเก็บขยะ มันก็ส่วนอยู่บาดนี้ อยากฮู้เรื่องชาวบ้านก็อยากฮู้ได้ไง เออ นอนอยู่หั่นละ อยู่หั่นละ บ่เป็นหยัง สั่น โอ้ยเนาะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ้าเด้อ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องเต็งตองชาแนลด้วยจ้า